รายการ Pod Cast Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับของทีมใน Thailand Amateur League ที่ชื่อพัฒนานิคมซิตี้นะครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณณัฐนะครับ ณัฐวัฒน์นะครับบุญเมืองผู้จัดการทีมของพัฒนานิคมซิตี้สวัสดีครับคุณณัฐครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณณัฐครับก่อนอื่นเลยอยากให้คุณณัฐในฐานะเป็นผู้จัดการทีมเนาะแนะนำทีมพัฒนานิคมซิตี้ฮะต่อแฟนบอลสักหน่อยฮะเป็นทีมที่ไหนยังไงบ้างครับผม
ทีมพัฒนานิคมซิตี้นะครับ เป็นทีมจากอำเภอในจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ
ก็ จุดเริ่มต้นของ สโมสรพัฒนานิคมซิตี้เนี่ย เป็น เป็น พี่พี่พี่คนหนึ่งนะครับที่ที่เคยทำ academy ของเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับในอำเภอพัฒนานิคมเนี่ย
ครับ
ก็ เล็งเห็นนะครับเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็อยากพัฒนา ชุมชนนะครับชุมชนของอำเภอพัฒนานิคมนะครับให้ให้มีฟุตบอลแล้วก็ให้มี
อืม
แฟนบอลเนี่ยได้ ได้เชียร์นะครับได้เชียร์ กับทีมพัฒนานิคมซิตี้ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการก่อตั้งสโมสรเล็กๆใน
ใช่ครับ
ระดับอำเภอนี้ขึ้นมาอ่ะนี่สร้างมาก็หลายปีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ปีนี้ก็ สี่ปีมาแล้วครับ
โอ้นานอยู่เหมือนกันนะ
ก็ปี ใช่ครับก็ ปีแรกก็ เข้าร่วมเข้าเข้าร่วมมาจนสามปีแล้วมาปีที่แล้วก็ ไปเล่นในรายการเอฟ เอ คัพ
ครับ
ครับ
อืม อ่ะ
ที่เจอเมืองทอง
ว้าวโอเค
ครับ
ถือว่ามีความต่อเนื่องอาจจะเป็นทีมในระดับอเมเจอร์ลีกแต่ก็จริงจังตั้งใจแล้วก็พัฒนาเพื่อชุมชนโดยฟุตบอลนั่นเองเนาะตรงนี้ครับพัฒนานิคมซิตี้ต้องถามอีกสักนิดนึงฮะแล้ว
ครับผม
Thailand Amateur League ซีซั่นนี้ล่ะครับ วางแผนยังไงบ้างเวลาค่อนข้างกระชั้นมากเลยฮะที่ฝ่ายจัดเปิดรับสมัครตรงนี้พัฒนานิคมซิตี้พร้อมแค่ไหนฮะ
ก็ จริงๆก็จะเป็นนักเตะ ชุดเดิมๆแล้วแต่ก็มี น้องๆน้องๆเพิ่มเข้ามาครับแต่ ก็ยังเป็นในอำเภอพัฒนาอยู่นะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ประมาณเกือบ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นน้องๆที่อยู่ในอำเภอพัฒนานิคมนะครับแล้วก็
อืม อืม
เอ่อแต่ อันนี้มันค่อนข้างกระชั้นหน่อยแต่ปีนี้จริงๆเราเรา มุ่งเป้าจริงๆคือเราจะไปทำสนาม
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เอ่อเราก็ อะไรไงอยากทำทีมให้มันต่อเนื่องไปด้วยไหนๆก็มีน้องๆที่แบบเคยเล่นร่วมกับเรามาแล้วเงี้ยครับก็
ครับ อืม
เลยเอ่อเอามาเอามาทำต่อนะครับทำต่อแล้วก็มีน้องๆอ่าประมาณอายุสิบห้า
ครับ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะดึงเข้ามาซ้อมกับทีมด้วยก็ตอนนี้ก็เริ่มวางแผนในการซ้อมบ้างแล้วนะครับโค้ชมีโค้ชวางแผน
โอ้
เริ่มเริ่มซ้อมมึงละนะครับตอนนี้ก็
ครับ
ในการซ้อมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ จากนี้ไปก็ประมาณสี่สัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มซ้อมละ
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนนี่เป็นใครอะไรยังไงฮะ วางตัวใครเป็นโค้ชในการลุย Thailand อเมเจอร์ลีกซีซั่นนี้ครับ
ปีนี้นะครับปกติจะเป็น จะเป็นพี่ปอดนะครับปกติหรือเรียกกันในโค้ชปอดเนี่ยนะครับที่จะรู้จักในในพัฒนานิคมซิตี้เนี่ยก็
ครับ
ปีนี้นะครับปีนี้โค้ชปอดง่าน่าจะเข้ามาดูภาพรวมนะครับเพราะว่าเราจะทำสนามทำอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะมีโค้ชกี้กับโค้ชเต่านะครับเข้า
ครับ
เข้ามาในการคุมซ้อมแล้วก็ คุมในการแข่งขันนะครับจะเป็นโค้ชกี้โค้ชปอดนะครับตอนนี้
ก็คือเหมือนเป็นโค้ชเดิมอาจากที่เคยคุมคุมมานั่นเองเนาะ
ใช่ครับเป็นเป็นโค้ชเป็นเป็นอยู่อยู่ในทีมงานนะครับเพราะตอนนี้โค้ชกี้ก็กำลังไปเรียน
อ่ะ โอเค
B B license อยู่
ว้าว B license เลย
แต่โค้ชครับแต่โค้ชปอดนี่จบ B license แล้ว
ว้าว
ผ่าน B license ไปแล้ว
อ่ะไม่ธรรมดาเลยเหมือนกันนะ ทีมงานสตาฟโค้ชนี่ก็โอ้โห เรียน B license เลยเหมือนกัน
ครับ
อ่ะสุดท้ายครับไหนเห็นพูดถึงเรื่องสนาม ผมก็ไปติดตามดูหน้าเพจอยู่เหมือนกัน เห็นมีปรับพื้นปรับอะไรแล้วสนามนี้ยังไงฮะ วางโครงสร้าง วางโครงการไว้ยังไงประมาณไหนบ้างครับ
สนามเนี่ยนะครับจริงๆเรามองไปถึงระยะยาวเลยนะครับตอนนี้เราก็ค่อยทำมานะครับพอดี พื้นที่ สนามเนี่ยก็จะอยู่ในในอำเภอพัฒนานิคมเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ ก็ ตอนนี้กำลัง
นี่กะทำเป็น stadium เลยไหมฮะ
ก็ อนาคตอนาคตก็จะทำเป็นสเตเดียมตอนนี้ก็อยากจะให้มัน มีพื้นหญ้าสีเขียวก่อน
อืม
แล้วก็ส่วน ส่วนอัฒจงอัฒจันทร์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเติมกัน
อาคารอะไรพวกนี้ ค่อยเติมกันให้มีพื้นหญ้าสีเขียวก่อนแล้วหลังนั้นเราสามารถมาซ้อมมาซ้อมที่นี่ได้
อืม ครับ
ชุมชนเริ่มเข้ามาเข้ามาเล็งเห็นแล้วก็แล้วก็ว่า เราเนี่ย จะเราเนี่ยพัฒนา ชุมชน ในอำเภอพัฒนาจริงๆนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาร่วมเชียร์นะครับแล้วก็ สนับสนุนนะครับ สนับสนุน ในเขตอำเภอบ้านเรานะครับว่าเราทำกันจริงจังนะครับ
ครับ อืม เหมือนเหมือนฉายาสโลแกนก็จะเป็นบ้านแห่งความสุขด้วยอ่ะก็ตามทำตามที่สโลแกนสโมสรว่าไว้เลยบ้านแห่งความสุขก็ใช้ฟุตบอลนำทางประมาณนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะถือว่าอัปเดตกันพอสมควรครับคุณนัทครับเกี่ยวกับข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมพัฒนานิคมซิตี้เนาะทีมในระดับอเมเจอร์ลีกที่ก็มีโครงสร้างที่น่าสนใจแล้วก็มีแผนงานที่อยากจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกอาชีพเหมือนกันอ่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณนัทด้วยนะที่มาอัปเดตข่าวสารกับทีมงาน supersub กันนะครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณนัทครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ